มีคอมเมนต์ที่เข้ามาถามเกี่ยวกับร้านอาหารอยู่หลายคอมเมนต์ อยากทำร้านอาหารเดลิเวอรี่อยู่บ้านนอกไกลเมืองหรือเรียกว่าชนบท และก็มีคำถามที่บอกว่าไม่มีเงินแต่อยากเปิดร้านทำยังไงดีขอไอเดียหน่อย ผมจะขอตอบ สาม คอมเมนต์นี้ในคลิปนี้คลิปเดียวเลย นั่นก็คือการทำร้านอาหารเดลิเวอรี่ในพื้นที่ชนบทโดยที่ไม่ต้องเปิดหน้าร้าน โดยเริ่มจากการถ่ายรูปอาหารของเราและโพสต์ไปในสื่อโซเชียลต่างๆของเรา และเมื่อมีคนสนใจให้เขาคลิกไปที่ลิงก์ที่ line oa ที่เราสร้างไว้ ซึ่งนอกจากเขาจะเป็นเพื่อนกับเราผ่าน line oa แล้ว เขาจะสามารถเข้าไปสั่งอาหารของเราผ่านลิงก์ Line My Shop ได้ มีระบบตอบกลับอัตโนมัติ และการโพสต์ข้อความในครั้งเดียวหลายๆ คน หรือที่เรียกว่าการ broadcast ซึ่งคนที่แอดไลน์เรามีโอกาสที่จะใช้บริการเราสูงมาก นอกจากคนไทยจำนวนมากใช้ไลน์ในการแชทแล้ว ยังเป็น sale page ที่เราสามารถใช้ได้ฟรี จะส่งสินค้าออนไลน์แบบเป็นพัสดุหรือ เดลิเวอรี่ ก็สามารถจบได้ในแอปเดียว ที่เหลือก็คือทำสิ่งที่เราชอบ ดูแลลูกค้าให้ดีที่สุด ให้สมกับที่เขาไว้ใจแอดเราเป็นเพื่อน